รู้หรือไม่ โรคออทิสติกคืออะไร โรคออทิสติกคือภาวะโรคหนึ่งในกลุ่มเด็กพิเศษ ที่มีสมองและระบบประสาททำงานผิดปกติ ทำให้ไม่มีระบบการรับส่งข้อมูล และการประมวลผลจากประสาทสัมผัส ส่งผลให้เกิดความบกพร่อง ด้านการสื่อสาร ด้านพฤติกรรม ด้านอารมณ์ และด้านสังคม โดยส่วนมากเด็กมักแสดงอาการให้เห็นชัดในช่วงอายุ สาม ปีแรก ข้อมูลจากมูลนิธิออทิสติกไทยระบุว่ามีผู้เป็นออทิสติกมากกว่า สามแสน คน และดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนสาเหตุของโรคออทิสติกนั้น ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอน เพราะมีได้หลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์และการคลอด หรือปัจจัยทางพันธุกรรมก็เป็นสาเหตุสำคัญ ส่วนสาเหตุที่มาจากการเลี้ยงดูของผู้ปกครองนั้น เรียกว่าโรคออทิสติกเทียม ออทิสติกมี สาม ระดับแบ่งออกเป็น ระดับอาการน้อย คือเด็กที่มีสติปัญญาดี สามารถเรียนร่วมกับคนอื่นได้ มีพัฒนาการด้านภาษาพอใช้ ระดับอาการปานกลาง มีความจำกัดทั้งด้านภาษาและสังคม สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง และระดับอาการรุนแรง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มีภาวะปัญญาอ่อนร่วมด้วย และต้องมีผู้ดูแลไปตลอดชีวิต การรักษาโรคออทิสติก สามารถทำได้ สาม วิธีดังนี้ หนึ่ง การกระตุ้นพัฒนาการ เป็นวิธีที่สำคัญที่สุดในโรคออทิสติก เช่นกิจกรรมบำบัด สอง การปรับพฤติกรรมในเด็กออทิสติก เพื่อลดพฤติกรรมอันตราย สาม การใช้ยา ยาจะช่วยในการควบคุมสารเคมีในสมอง ให้มีความสมดุลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแทรกซ้อน เช่นยาเลสไพริดอน ช่วยควบคุมพฤติกรรมก้าวร้าว ยาเมทิลเฟนิเดต ช่วยควบคุมอาการขาดสมาธิและอยู่ไม่นิ่ง การรักษาด้วยยาจำเป็นต้องมีแพทย์คอยประเมินผลข้างเคียงอย่างใกล้ชิด โรคออทิสติกเป็นโรคทางสมองที่ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก การรักษาจำเป็นต้องใช้ความทุ่มเททั้งกายและใจอย่างมาก ความเชื่อมั่นศักยภาพในตัวเด็ก และความรักจากผู้ปกครอง ทั้งหมดนี้จะเป็นแรงผลักดันให้สามารถเอาชนะโรคออทิสติกได้